สวัสดีครับผมเพชรพนัสนอนวัดยิมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ก็อาทิตย์สองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นอนวัดยิมครับ
ก็อยู่ที่เดิมที่ชลบุรีเนาะ
ครับผม
แล้วไฟนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรา
มีสั่งฟ้ามีเพชรอนุวัฒน์ก็เพื่อนๆที่ค่ายครับ
พวกพี่ๆเพื่อนในค่ายด้วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
23ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165
น้ำหนักปล่อยๆเรามวยสไตล์อะไรครับ
50 โล ฝีมือก็ได้เขาก็ได้
แล้ววันนี้เรามาเจอกับยอดกุมารเคยต่อยกันไหม
เคยต่อยกันครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
104มั้งครับ
ต่อยที่ไหนเวที
ที่เนี่ย
ที่รังสิตนี่แล้วผลเป็นไง
ชนะครับ
อ๋อชนะคะแนนมาอ๋อวันนี้มาให้เขาล้างตา
ครับ
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
เข่าฝีมือก็ได้ครับ
แล้ววันนี้มาเจอไฟที่สองเราวางเกมวางแผนไง
ก็รอดูบนเวทีดีกว่า
ก็ต่อยไปตามสไตล์เราก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขกันอาวุธเนาะ
ครับผม
แล้วล่าสุดเราต่อยไหนมา
ต่อยที่นี่ครับ
ที่รังสิตนี่วันนั้นต่อยกับ
ยากุมารครับ
เป็นไงบ้างอ๋อต่อยกับเขาเนี่ยเหรออ๋อที่ชนะเขาไปเลยอันนี้คือไม่ต้องไปไหนเลยกลับมาล้างตากันเลย
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
วันนั้นต่อยกันเวท 104วันนี้เราต่อย104เขาต่อย105ต่อยเขาปอนด์หนึ่ง
104 ครับผม
อ๋อชนะเข้ามาเลยต้องต่อหน่อย
ครับผม
คิดว่ามีปัญหาไหมปอนด์หนึ่งเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีปัญหานะ
ครับ
ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆครับ
เกินประมาณเท่าไหร่คิดว่า ประมาณ
ปอนด์นึงได้
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายร่างกายไฟนี่เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
คือไม่ให้เขาเกิดเลยว่างั้นเถอะ
ครับ
<laughs> ไฟเลิกคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ2 โล 3 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
จำไม่ได้
หลักร้อยป่ะ
หลักร้อยประมาณนั้น
เราคนจังหวัด
บนครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย
ฝากพี่น้องชาวบนเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้
เต็มที่นะขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ผมรถประมาณรถไฟจ่าเจครับ
ไปที่เราซ้อมมากี่วันครับ
โอ้โห
ประมาณ
เป็นเดือน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จ่าเจ
ก็อยู่ที่เดิมเลยที่เพชรบุรีนะ
ครับ
ไฟนี้มีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมั้ง
ก็มีเพื่อนมีพี่ที่ค่าย
ที่พวกในค่ายอยู่กันช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
22
สูงเท่าไหร่ครับ
160
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
52
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็เป็นมวยสไตล์ฝีมือไปเรื่อย
แล้ววันนี้เรามาเจอคู่ปรับเก่านะเพชรพนัส
ครับ
เคยต่อยกันมาล่าสุดเลยใช่ไหมวันนั้นต่อยกันที่รังสิตนี่แล้วเป็นไงวันนั้น
ที่นี่ครับ มันก็แพ้ไป
ไปพลาดแพ้คะแนนเขาวันนั้นต่อยไปแพ้ลูกไหนอ่ะ
ไม่รู้ก็ดูชนะอยู่ด้วยว่าแพ้
แต่ชูครบชูทางโน้นก็เลยพลาดไปวันนั้นต่อยอยู่เวท 104วันนี้เลยมาต่อย105เรา105เขา104ต่อให้เราปอนด์หนึ่ง
104
ได้เปรียบไหม
เขาน่าจะได้เปรียบด้วย
แต่ว่าเราก็ได้ปอนด์หนึ่งนะ
ครับจะได้มาแต่ว่าเขาได้สูงด้วย
กลัวไหมอันนี้
นะครับ
ถ้าเจอบนเวทีนี้ไม่รู้ว่าใครสูงใครเตี้ยแล้วนะ ต้องเต็มที่เลย ถ้าเกิดเช้านี้เข้าเช้าหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกิน
เกินประมาณเท่าไหร่คิดว่า
ประมาณปอนด์
ปอนด์หนึ่งก็มาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายเอาแล้วล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
ที่นี่
ก็ต่อยกับ
เพชรพนัส
อ๋อก็ต่อยกับเขาเนี่ยเหรออ๋อวันนี้ก็คือไม่ต้องฉีกคู่เลยมาให้ล้างตากันเลย คิดว่าในวันนี้ผ่านไหม
ก็เอาให้ได้ครับ
ต้องแจ้งเกิดแล้วนะ
ครับ
ไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
4 โลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้ประมาณ
70-80
เราคนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก FC ครับเต็มที่ครับวันนี้
เพราะวันนี้ศึกสายเลือดอุบลนะ
อ้าว
อ้าววันนี้ขอให้น้องโชคดี
ครับ
ขอบคุณมากครับ